จะวอนขอให้ตายยังไงใจเธอก็คงไม่เปลี่ยนเธออยากไป ฉันคงต้องไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาน้ำมาให้
เสร็จงานนี้เราไปรับโทรศัพท์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ที่ผมเรียกพวกคุณมาก็ต้องการให้พวกคุณจัดหาพนักงานการตลาดหนึ่งตำแหน่งนะครับ ทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ ภายใน1อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ครับงั้นผมฝากพวกคุณดำเนินการต่อด้วยนะครับ
ค่ะ
งานปิดประชุม
สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ถ้าทาง
โอ๊ยบริษัทนี่ใหญ่กะใหญ่มีแม่บ้านอยู่ผู้เดียว เหนื่อยเลยนี่โอ๊ย
ป้ากวาดยังไงนี่สกปรกมากเลยนะรู้ไหม
โอ๊ยป้าขอโทษลาเป็นยังบ่ เอ้าอีหน่อยๆนี่บ่มีมารยาทบอกผู้เรื่องสิบอกว่าขอโทษขอโทษ
โอ้ยดอก
อุ้ย
โห ทำไมบริษัทที่นี่เขาใหญ่จัง แล้วเขาไปเอาใบสมัครที่ไหนนะ
ดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ถ้าทางคุณ
โทษนะคะเราจะเอาใบสมัครงานที่ตรงนี้เลยค่ะ
พรุ่งนี้สอบสัมภาษณ์8 โมง
สักวินาทีอยากเห็นหน้าแต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอ
เสียเวลาจริงเลย พรุ่งนี้สอบสัมภาษณ์8 โมงนะคะ
จะวอนขอให้ตายยังไงใจเธอก็คงไม่เปลี่ยน
นี่แกวันนี้พวกเราไปสอบสัมภาษณ์น้องๆเขานะ เตรียมคำพูดมายัง
ฉันก็จะเตรียมคำถามเด็ดๆไว้อะนะ
เธอล่ะ
มีแล้วฉันก็มีคำถามสำหรับน้องๆที่มาสมัครงานแล้วแหละ
ใช่ไหม
เข็ดเลยนะ
มันต้องมีนางเลิศๆบ้างแหละวันเนี้ย ท่านประธานอะอย่าแอบหลุดนะ
ได้
โอเค เออกี่โมงเนี่ย
อุ้ย ไปเถอะจะถึงเวลาละ
ไปกันเถอะ
เธอเก็บของเธอไปเหลือไว้เพียงแค่ความขมขื่นทำได้ไง โอ้ baby บอกฉันหน่อยเธอบอกว่าเสียใจที่ทำไป
ปัญชลีบุญทองค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
แนะนำตัวค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวพัชรีบุญทอง จบสาขาการตลาดมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ดูคุณไม่มีความมั่นใจเลยนะคะ
ค่ะ
อืม คุณคิดว่าบุคลิกของคุณเนี่ยเหมาะสมกับตำแหน่งงานนี้ไหมคะ
ดิฉันคิดว่าดิฉันน่าจะพอทำได้ค่ะ
อ๋อแล้วประสบการณ์ทำงานของคุณที่ผ่านมามีอะไรบ้างเหรอคะ
ค่ะ เนื่องจากเพิ่งจบการศึกษามาเลยมาสมัครงานค่ะ
อ๋อที่นี่ที่แรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะคุณมีอะไรจะถามเราไหมคะ
ไม่มีค่ะ
งั้นก็เชิญรอข้างนอกเลยนะคะทางบริษัทของเราจะมี เอกสารให้ทดสอบ EQ ของคุณค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณณัฐวดีมหา
เชิญด้านนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะก็ชื่อนางสาวณัฐวดีมหาธนสารนะคะ จบจาก ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ที่บ้านก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ แล้วก็ประสบการณ์ที่เคยทำงานนะคะ ก็ที่อีกัวน่าโฮเทลค่ะ
อืม ดูจากโปรไฟล์ของคุณนะคะ คุณก็เคยผ่านการทำงานมาแล้ว คุณคิดว่าเพื่อนร่วมงานของคุณมีทัศนคติในตัวคุณยังไงคะ
ก็เพื่อนๆก็บอกนะคะว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนฉลาดนะคะแล้วก็เก่งมีความสามารถสูงอะค่ะแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงมากๆเลยล่ะค่ะ
ดูเขามั่นใจเนาะ
ใช่มั่นใจ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
มาก
ค่ะ
เงินเดือนที่คุณต้องการค่ะเท่าไหร่ล่ะคะ
ก็แล้วแต่จะกรุณานะคะเพราะว่าที่บ้านดิฉันก็ไม่ได้ลำบากอะไรอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
คุณมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
งั้นคุณก็เชิญรอข้างนอกนะคะ บริษัทของเรามีเอกสารจะทดสอบ EQ ของคุณค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณพันธิลาเชิดในเมืองค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวพันธิลาเชื่อในเมืองนะคะ อายุ 25 ปี จบ Marketing มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เคยมีประสบการณ์ทำงานมาแล้ว 3 ปีค่ะ
ทำไมคุณถึงอยากจะมา ทำงานร่วมกับพวกเราคะ
ค่ะเนื่องจาก Beauty First Class นะคะเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงมานานมีความมั่นคงทางด้านการขายสินค้าการนำเสนอผลิตภัณฑ์และมีสวัสดิการที่ดีอีกด้วยค่ะ
ค่ะถ้าทางบริษัทของเรานะคะให้คุณขายสินค้าให้กับลูกค้าคุณจะมีการแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้ายังไงอะคะเชิญค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องถามลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้อะไรลูกค้าต้องการอะไรเมื่อเรารู้แล้วเราก็ค่อยแนะนำในสิ่งที่ลูกค้าอยากได้และยื่นข้อเสนอใหม่ๆให้แก่ลูกค้าค่ะ
ค่ะคุณมีข้อสงสัยอะไรอีกไหมคะ
อยากทราบว่า จะทราบผลประกาศ ได้วันที่เท่าไหร่และจะทราบจากทางไหน
ทางเราจะติดต่อกลับไปทางโทรศัพท์นะคะไม่เกิน2 วันค่ะ
ค่ะ
เชิญรอข้างนอกนะคะทางบริษัทของเราจะมีเอกสารให้คุณทดสอบ EQ ของคุณนะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 เชิญนั่งค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบ EQ ของพวกคุณนะคะ นี่ค่ะแบบทดสอบ
การทำร้ายให้ฉันต้องเจ็บ เธออยากให้ฉันเข้าใจลากกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมา
หมดเวลาทำแบบทดสอบแล้วค่ะ ทางบริษัทของเรานะคะจะติดต่อกลับไปภายใน2 วันค่ะ
ค่ะบริษัท Beauty First Class ก็ขอขอบคุณพวกคุณมากนะคะที่ให้ความสนใจกับบริษัทของเราเป็นอย่างดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย นี่ก็2 วันแล้วนะ ทำไมไม่โทรมาอีกนะ หรือว่าเราจะสมัครงานไม่ติด ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ค่ะ จริงหรือเปล่าคะ ค่ะถ้างั้นพรุ่งนี้เดี๋ยว ดิฉันจะรีบไปเลยนะคะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ก็จะยังรักตลอดไป Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่า
ค่ะจากการที่เราได้สัมภาษณ์และทดสอบ EQ ที่ผ่านมานะคะก็ได้พวกเราก็ได้เล็งเห็นว่าคุณพันธิลาเชิดในเมืองค่ะเขาเป็นคนที่มี EQ สูงรู้จักแสดงอารมณ์แบบ เหมาะสมอะค่ะก็เขาเป็นคนที่รู้จักจัดการอารมณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ
งั้นก็เชิญคุณพันพิลาเข้ามาได้ครับ
เชิญค่ะ
บริษัท Beauty First Class ขอยินดีต้อนรับคุณเข้าทำงานครับ
ไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่าคลาคลาคลาทำให้ฉันหวัน
เมื่อพวกคุณ ผ่านด้านการทดสอบ ต่างๆเข้ามาในการทำงาน แล้วสิ่งต่อไปที่ควรคำนึงถึงก็คือเรื่อง EQ นะครับ หรือความฉลาดทางอารมณ์ในการปรับตัวให้กับ สังคมใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่คุณต้องเผชิญ เพื่อให้การทำงานของเรา และเพื่อนๆร่วมงานผ่านไปได้ ดี
เธอทิ้งกัน เธอพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม พูดทำไม เพื่ออะไร Listen.